พีช-แก้มบุ๋มผู้บริหารโรงพยาบาลเดินดินแดง สิบสาม กิโลที่ลาว ผู้บริหารโรงพยาบาลเดินดินแดง สิบสาม โลที่ลาว พีช-แก้มบุ๋ม เอนจอย เดินทางไปบ้านพี่จุ๋ม คนในครอบครัว เมื่อพี่พีชและแก้มบุ๋ม พี่จุ๋มกลับไปเยี่ยมบ้านที่ประเทศลาว ซึ่งพี่จุ๋มนั้นเรียกได้ว่าเป็นพี่สาวคนสนิท เปรียบได้กับสมาชิกในครอบครัวที่อยู่กันมากับแก้มบุ๋ม อยู่มาจะสิบปีแล้ว กบเหนื่อยมากเว้ย คิดถึงแม่ พี่พีชขำตลอดเส้นทาง ชอบคำที่แก้มบุ๋มพูดว่า ถ้าวันหนึ่งเขาเลือกที่จะไปกับผู้หญิงคนอื่น แสดงว่าเขาก็เหมือนผู้ชายทั่วไปแล้ว อันนี้คือเรื่องจริงเลย เพราะกฎพื้นฐานสำคัญของคนมีคู่คือไม่นอกใจ มันเป็นเรื่องง่ายๆ พอไปฟังรายการที่แก้มบุ๋มไปออกในแต่ละรายการ ยิ่งชอบในทัศนคติของนาง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่แพทถามถ้าเขาไม่มาขอเรา อ้าว แก้มบุ๋มตอบว่าไม่รีบ อายุไขเรายังอีกเยอะ เราไม่ต้องรีบมีชีวิตคู่ เพราะเราต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้ไปทั้งชีวิต แต่แก้มบุ๋มก็ยังย้ำด้วยว่าสำหรับพี่พีชแล้วก็คือไม่มีใครที่จะใช่ไปมากกว่านี้ เป็นผู้หญิงที่มีความแกร่งไปพร้อมอ่อนโยน ก็ไม่แปลกใจที่พี่พีชขอคบเป็นแฟนในสองอาทิตย์ อีกเรื่องที่ฉันเชื่อว่าผู้หญิงที่ขยันหาเงินทำงานไม่ต่างกัน บทลูกอ้อนอาจจะไม่เยอะ อย่างตอนที่พี่พีชอยากให้แก้มบุ๋มอ้อนหน่อย เขาเหนื่อย แก้มบุ๋มพูดว่าพี่พีชหนูก็ทำงานหาเงินเหมือนกันไหม ช็อตฟีลเวอร์ แต่อย่างไงถ้าดูไลฟ์ทั้งสองคนก็จะผัดกันอ้อนไปมาน่ารักเนาะ ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ แบบต่างคนต่างทำมาหากิน เหนื่อยเสร็จก็โทรมาหากันมาอ้อนให้หายเหนื่อย และยังไม่พอมาช่วยกันทำงานเท่าที่จะช่วยได้อีก คำว่าไม่มีใครที่ใช่ไปกว่านี้ คือจริง เรื่องจริงเลย